นมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญพรท่านนักศึกษาพระอภิธรรมชั้นจูฬเอกทุกท่าน เรามาท่องอารัมภกถาพร้อมๆก่อนนะ อารัมภกถาแสดงเหตุแห่งการปรากฏขึ้นของพระอภิธรรม ปาลิชตกะมูลัมหิ ปันดุกัมพละนามเก ศิลาสเนสันนิสินโน อาทิตโจวะยุคันทเร จักวาละสหัสเสหิ ทะสหาคัมมะสัพพโส สันนิสินเนนะเทวานังคเนนะปริวาริโต มาตรังปมุขังกัตวา ตัสสาปัญญายะเตชะสา อภิธรรมกถามะคัง เทวานังสัมปวัตยิ พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนศิลาอาสน์ซึ่งสำเร็จด้วยแก้วมณี ชื่อปันดุกัมพล ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ร่มไม้ทองหลาง ทรงพระสิริโสภาค ประดุจหนึ่งว่าพระอาทิตย์บนยอดเขายุคันธร เทวดาทั้งหลายที่มาจากหมื่นจักรวาล ได้พากันมาประชุมเฝ้าห้อมล้อมพระพุทธองค์อยู่โดยรอบ พระพุทธองค์ทรงกระทำสันตุสิทธิเทวบุตร ซึ่งเคยเป็นพุทธมารดา ให้เป็นประมุขในบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายเหล่านั้น แล้วทรงแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แก่เทพยดาและพรหมเหล่านั้นติดต่อกันตลอดพรรษาการ ด้วยเดชะแห่งพระสัพพัญญุตญาณ <coughs> วันนี้เราก็มา ฝึกจำแนก ในสวิตกะติกะต่อจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็จำแนกองค์ธรรมในปฐมบท วันนี้ก็จะพูดถึงองค์ธรรมในทุติยบทแล้วก็ตติยบท องค์ธรรมในทุติยบทเนี่ยก็มีบาลีว่าอวิตกกะวิจารมตาธรรมาสภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่มีวิตกมีแต่วิจารเท่านั้นมีอยู่ ธรรมที่มีวิตกคือธรรมที่ไม่มีวิตกแต่เกิดพร้อมกับวิจารได้ มันก็มีแต่จิตกับเจตสิกเท่านั้นแหละ เพราะว่ารูป28นิพพานมันเกิดพร้อมกับวิจารไม่ได้ถึงแม้จะไม่มีวิตกก็ตาม เอาทีนี้เรามาดูจิต จิตที่ไม่มีวิตก แต่มีวิจาร ก็จะมีอยู่11ดวงคือทุติยฌานจิต11แล้วในทุติยฌานจิต11เนี่ยมีเจตสิก37แต่ว่าตรงนี้เขาพูดถึงมีวิจารคือยกวิจารเป็นประธาน ตรงนี้ไม่มีวิตกอยู่แล้วนะไม่มีวิตกแต่มีวิจารแต่เรายกวิจารเป็นประธาน คือเกิดพร้อมกับวิจารโดยที่ไม่มีวิตกอยู่ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นใน37มีวิจารก็ต้องเว้นออก ทีนี้ตัววิตกที่อยู่ในจิต55ดวง ได้ชื่อว่า เกิดพร้อมกับวิจารได้เพราะในจิต55ดวงที่วิตกประกอบได้นั้น วิจารก็ประกอบได้ด้วยแต่วิตกเกิดพร้อมกับวิตกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเพิ่มวิตกเจตสิก55ที่อยู่ในสวิตกะสวิจารจิต55ไปด้วย สรุปแล้วองค์ธรรม ก็จะมีอยู่3ส่วนคือทุติยฌานจิต11แล้วเจตสิกก็มี2ส่วนคือเจตสิก36เว้นวิจาร แล้วก็วิตกเจตสิก55ทีนี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะ เมื่อจำแนกโดยขันธ์แล้วองค์ธรรมเนี่ยมีแต่จิตกับเจตสิกไม่มีรูป รูปขันธ์ก็ไม่มี ทีนี้ในเจตสิก36นั้นก็มีเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ34แล้วก็ต้องพ่วงวิตกเจตสิก55ไปด้วยว่าเป็นสังขารขันธ์ แล้วก็ทุติยฌานจิต11ก็เป็น วิญญาณขันธ์ รวมแล้วก็ได้ทั้งหมด4ขันธ์ ต่อไปเมื่อว่าโดยอายตนะ รูปไม่มี มีแต่จิตกับเจตสิก ในที่นี้ทุติยฌานจิต11ก็เป็นมนายตนะ เจตสิก36เว้นวิจารแล้วก็วิตกเจตสิก55ที่ในสวิตกะสวิจารจิต55ก็เป็นธรรมายตนะก็ได้2อายตนะ เมื่อจำแนกโดยธาตุ รูปไม่มีมีแต่จิตกับเจตสิก ทีนี้จิตคือทุติยฌานจิต11เนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่ได้รวมอยู่ในทวิ10มโนธาตุ3เลยเพราะฉะนั้นจิตที่ไม่ใช่ทวิ10มโนธาตุ3ก็เป็นมโนวิญญาณธาตุได้อย่างเดียว ในที่นี้ก็ทุติยฌานจิต11ก็เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก36แล้วก็วิตกเจตสิก55ก็เป็นธรรมธาตุก็ได้2ธาตุ อ้าวทีนี้ <coughs> เมื่อจำแนกโดยสัจจะก็ต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่ง เราดูองค์ธรรมมีแต่จิตกับเจตสิก ทีนี้เรามาดูสัจจะแรกคือทุกขสัจ ถ้าเราดูตามภาพนะที่ระบายสีน้ำเงินนะ ภาพจิตที่ระบายสีน้ำเงินนะ เราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่อยู่ในทั้งโลกิยะและโลกุตระ คือ ทุติยฌานจิต3เนี่ยเป็นโลกิยะ แล้วก็ โลกุตระจิต8ที่เป็นทุฌานนั้นอันนั้นเป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงทุกขสัจเราต้องเอาแค่โลกิยะทุติยฌานจิต3ทีนี้ไอตัววิตกเจตสิก55เนี่ย เจตสิก36ในเจตสิก36เนี่ยเจตสิก36เนี่ยเราจะเห็นว่า มันตามองค์ธรรมรวมเนี่ยมันโลกีโลกุตรวมกันมันจะมีวิรติอยู่ด้วยในโลกุตระแต่เมื่อเราแยกมาเฉพาะโลกิยะเนี่ยเราจะเห็นว่าโลกิยะทุติยฌานจิต3เนี่ยวิรติไม่ประกอบ เจตสิกก็จะเลือกแค่33เว้นวิรติออกไป ทีนี้วิตกเจตสิก55เนี่ยมันอยู่ทั้งโลกีโลกุต ดูภาพนี้ประกอบสักนิดก็ได้ วิตกตัวสีน้ำเงินน่ะสีน้ำเงินเข้ม เราจะเห็นว่า วิตกที่ในจิต55เนี่ยซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เกิดพร้อมด้วยวิตกแต่เกิดพร้อมด้วยวิจารเนี่ยเป็นองค์ธรรมอยู่ด้วยเนี่ย มันอยู่ในโลกิยะซะ จาก55เนี่ยอยู่ในโลกุตระ8เพราะฉะนั้นอยู่ในโลกิยะ47เราก็ต้องเพิ่มว่าและโลกิยะวิตกเจตสิก47เห็นไหม เมื่อกี้เราได้โลกิยะทุติยฌานจิต3เจตสิก33โลกิยะวิตกเจตสิก47ไม่มีโลภะให้เว้นนะ ไม่มีสมุทัยสัจ เพราะฉะนั้นทุกขสัจเราก็ได้ว่าโลกิยะทุติยฌานจิต3เจตสิก33เว้นวิรตีแล้วก็โลกิยะวิตกเจตสิก47เป็นทุกขสัจ สมุทัยสัจไม่มี นิโรธสัจก็ไม่มีเพราะองค์ธรรมไม่มีนิพพาน ทีนี้เมื่อพูดถึงมรรคสัจ เราก็ดูภาพประกอบ มรรคสัจเนี่ยเราดูในทุติยฌานจิต11เนี่ยมันมี ทุติยฌานมรรคจิต4เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ทีนี้เมื่อเราจะหาองค์มรรคเนี่ยเราก็ต้องดูองค์มรรคที่อยู่ในทุติยฌานมรรคจิตซึ่งเป็นจิตที่ไม่มีวิตกแต่เกิดพร้อมด้วยวิจารได้ ตรงนั้น ก็จะมีองค์มรรคเพียง7สัมมาทิฏฐิไม่ประกอบอยู่แล้ว <coughs> เราก็บอกว่าองค์มรรค7เว้นสัมมาสังกัปปะ ที่ในทุติยฌานมรรคจิต4 <coughs> องค์มรรค7เว้นสัมมาสังกัปปะที่ในทุติยฌานมรรคจิต4แต่ถามว่าหมดเรื่องหรือยัง มันยังไม่หมดเรื่องเพราะว่ามันมีวิตกอยู่55เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ทีนี้ วิตก55เนี่ยมันอยู่ในมรรคจิตที่เป็นปฐมฌานซะ4อยู่ใน ผลจิตที่เป็นปฐมฌานซะ4แต่ทีนี้องค์มรรคที่จะเป็นมรรคสัจได้เนี่ยต้องอยู่ใน ปฐมฌานต้องอยู่ในมรรคจิต ในที่นี้ก็คือ วิตกที่อยู่ใน ปฐมฌานมรรคจิต4เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วยเนี่ยทีนี้วิตกเนี่ยเขาเป็นตัวสัมมาสังกัปปะ เราก็ต้องเพิ่มมันและสัมมาสังกัปปะมรรค คือวิตกเจตสิก4ที่ในปฐมฌานมรรคจิต4แล้วค่อยลงว่าเป็นมรรคสัจ ฟังตรงมรรคสัจใหม่นะ องค์มรรค7เว้นสัมมาสังกัปปะ ที่ในทุติยฌานมรรคจิต4และสัมมาสังกัปปะมรรคคือวิตกเจตสิก4ที่ในปฐมฌานมรรคจิต4เป็นมรรคสัจ เท่าที่มาไล่มาให้ฟังเนี่ยรวมแล้วได้ทั้งหมดกี่สัจจะลองตอบสิ ได้กี่สัจจะ
สองเจ้าค่ะ
วันนี้โยมอัชราเข้ามาทีหลังใช่ไหมเนี่ย
โยมลืมเปลี่ยนชื่อเจ้าค่ะโยมก็เลย <laughs> เข้าใหม่อีกรอบนึง
สรุปแล้วได้สองสัจจะเอาฟังสองสัจจะใหม่นะ โลกิยะทุติยฌาน73เจตสิก33เป็นวิรตีและโลกิยะวิตกเจตสิก17เป็นทุกขสัจ แล้วก็องค์มรรค7เว้นสัมมาสังกัปปะที่ในทุติยฌานมรรคจิต4และสัมมาสังกัปปะมรรคคือวิตกเจตสิก4ที่ในปฐมฌานมรรคจิต4เป็นมรรคสัจได้สองสัจจะ เอาทีนี้อาตมาอยากจะทราบว่า มีผลมีสัจจะวิมุตติอยู่เท่าไหร่ลองคิดดูสิ อย่าเพิ่งไปดูคำตอบ มรรคจิตตุบาทจะเหลือเท่าไหร่ ทุติยฌานมรรคจิต4มีเจตสิกเท่าไหร่แล้วลบอะไรออก หักอะไรออกบ้าง จะเหลือเท่าไหร่ ใครคิดได้แล้วช่วยตอบหน่อย
มัคคจิตตุบาทเหลือ28เจ้าค่ะ ค่ะ
เรามาดูนะ28จริงหรือไม่จริง ทุติยฌานมรรคจิต4นับเป็น1แล้วเจตสิกตรงนั้นน่ะ จะมีอยู่35รวมกันเป็น36ใน36เนี่ยเขาเว้นวิจาร ก็ต้องหักวิจารออกก็จะเหลือ35ใน35ยังมีองค์มรรคอีก7เว้นสัมมาสังกัปปะไป35ลบ7ก็เหลือ28ก็จะเป็นมรรคจิตตุบาทที่เหลือ28ส่วนผลจิตตุบาท ไม่ต้องหักองค์มรรค คือทุติยฌานผลจิต4นับเป็น1เจตสิก35รวมกันเป็น36 36หักวิจารอีก1ก็เหลือ35เป็นมรรคจิตตุบาทที่เหลือ28ผลจิตตุบาท35เอาทีนี้ยังมีอะไรเป็นสัจจวิมุตติอีก ใครนึกได้บอกด้วย นอกจากมรรคจิตตุบาทที่เหลือ28ผลจิตตุบาท35แล้วยังมีอะไรเป็นสัจจวิมุตติอีก
มีวิตกเจตสิกที่ในปฐมฌานเจ้าค่ะ
ก็คือวิตกเจตสิก4ที่ในปฐมฌานผลจิต4ถ้าอยู่ในมรรคจิตนั้นจะเป็นสัมมาสังกัปปะมรรคเป็นมรรคสัจใช่ไหมทีนี้ ถ้าอยู่ในผลจิตก็คือวิตกเจตสิก4ที่ในปฐมฌานผลจิต4เป็นสัจจวิมุตติ ดู ที่เฉลยในตารางเห็นไหมเป็นแบบนี้ ไปหัดเขียนให้คล่องให้ชำนาญ มันจะออกข้อสอบหรือไม่ออกก็ตามนะ ถ้าออกก็ดีเหมือนเราได้ซ้อมไว้ถ้าไม่ออกก็แล้วไปเราไว้อธิบายรุ่นน้องเผื่อใครก็มาถามเราเราจะได้เข้าใจ จะได้อธิบายได้ถูกต้อง ทีนี้เรามาดูองค์ธรรมในตติยบท ดูบาลีก่อน อวิตกกะอวิจาราธรรมาอันนี้ไม่มีทั้งวิตกวิจารเลย จิตที่ไม่เกิดพร้อมทั้งวิตกและวิจารเนี่ยมีไหม คำตอบมีแน่นอน ดูภาพประกอบ ก็คือที่ไม่ได้ระบาย ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีชมพูนี่แหละ อย่างทวิ10นี่ก็ไม่มีวิตกวิจาร ตติยฌานถึงปัญจมฌาน ก็ไม่มีตกและวิจาร รวมแล้วเป็นจิต55ดวง เราก็เรียกจิต55ดวงนี้ว่าอวิตกกะวิจารจิต55แล้วในอวิตกกะวิจารจิต55ดูภาพนี้ก็ได้ อวิตกกะวิจารจิต55เนี่ย เจตสิกรวมกันแล้วเนี่ย ทุกคนมองดูซิอวิตกกะวิจารจิต55เจตสิกรวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่ ดูตรงตติยฌานนะมากที่สุด ตรง โลกุตระจะมีวิรตีแต่ใน โลกิยะมหคตจิตน่ะ จะไม่มีวิรตีแต่มีอัปปมัญญา พอเอาสองที่รวมกันเป็นเจตสิกเท่าไหร่เป็น36ใช่ไหม
36เจ้าค่ะ
เป็น36แล้วก็ ตัววิจารเจตสิก11ที่อยู่ในทุติยฌาน11เนี่ยไม่เกิดพร้อมกับวิตกเพราะวิตกไม่อยู่ใน11ดวงขณะเดียววิจารก็เกิดพร้อมกับวิจารไม่ได้เพราะฉะนั้นวิจารเจตสิก11ที่ในทุติยฌาน11ก็ต้องเป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ส่วนรูป28นิพพานก็เกิดพร้อมกับวิตกวิจารไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นองค์ธรรมตรงนี้มีทั้งจิตมีทั้งเจตสิกมีทั้งรูปมีทั้งนิพพาน เมื่อจำแนกโดยขันธ์ตรงนี้ครบ5ขันธ์ไหม
ครบเจ้าค่ะ
ครบเจ้า
ครบ5ขันธ์ก็คือรูป28เป็นรูปขันธ์ในเจตสิก36นั้นเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ34เป็นสังขารขันธ์ เจตสิกที่เหลือ34และวิจารเจตสิก11ที่ในทุติยฌาน11เป็นสังขารขันธ์ ต้องพ่วงวิจารเจตสิก11ไปด้วยนะตรงสังขารขันธ์ แล้วก็อวิตกกะอวิจารจิต55เป็นวิญญาณขันธ์ ครบ5ขันธ์แล้วก็นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อ้าวทีนี้ อายตนะครบ12ไหมเนี่ย มีรูป28อยู่ด้วยครบไหม
ครบเจ้าค่ะ
แล้วก็บอกว่าในรูป28นั้นโอราลิกรูป12เป็นโอราลิกายตนะ10อวิตกกะอวิจารจิต55เป็นมนายตนะ เจตสิก36และวิจารเจตสิก11ที่ในทุติยฌานจิต11สุขุมรูป16นิพพานเป็นธรรมายตนะ ก็ครบ12อายตนะ อ้าวทีนี้ธาตุ มีรูป แล้วก็มีอวิตกะวิจารจิต5มีทวิ10อยู่ด้วย อาจจะขาดบางธาตุไปเพราะฉะนั้นทุกคนมองดูซิว่าตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปดูคำตอบได้กี่ธาตุ
ขาดมโนธาตุได้17เจ้าค่ะ
ได้17แล้วก็บอกว่าในรูป28นั้นโอลาลิกรูป12เป็นโอลาลิกธาตุ10แล้วก็ทวิปัญจวิญญาณจิต10เป็นวิญญาณธาตุ5คือตั้งแต่จักขุวิญญาณธาตุถึงกายวิญญาณธาตุส่วนมโนธาตุไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้เกิด เพราะมโนธาตุมันเกิดพร้อมด้วยวิตกวิจารแต่นี่เราพูดถึงจิตที่ไม่มีทั้งวิตกวิจาร แล้วก็อวิตกะวิจารและจิตที่เหลือ45เป็นมโนวิญญาณธาตุ เป็น16แล้วนะส่วนธรรมธาตุก็คือเจตสิก36และวิจารเจตสิก11ที่ในทุติยฌาน71สุขุมรูปที่6นิพพานเป็นธรรมธาตุ รวมแล้วก็ได้ทั้งหมด17ธาตุขาดมโนธาตุไปธาตุหนึ่ง <coughs> ทีนี้จำแนกโดยสัจจะ ดูให้ดี ไอ้ข้อนี้เวลาออกเนี่ยบางทีก็ให้จำแนกโดยธาตุกับสัจจะนะ เมื่อกี้ได้17ก็ไปจำแนกคล่องนะ มันเคยออกนะให้จำแนกธาตุกับสัจจะ
อืม
ทีนี้ พอมาจำแนกโดยสัจจะเนี่ยองค์ธรรมมีทั้งจิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพาน เราก็ดูว่า มันควรจะได้อะไรบ้างอวิตกวิจารจิตทั้ง5เนี่ยมีโลกิยะอยู่ด้วยแล้วก็มีโลกุตระปนอยู่ด้วย ส่วนเจตสิก36นั้นไม่มีโลภะอยู่แสดงว่าสมุทัยสัจไม่มีแน่ๆนิพพานก็มีนิโรธสัจ แล้วก็ มรรคจิตที่ไม่เกิดพร้อมด้วยวิตกวิจารองค์มรรคในนั้นก็ต้องมีเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามองดูในภาพรวมก็จะได้3สัจจะ เอาทีนี้3สัจจะคืออะไรบ้างเราก็ดูว่าอวิตกวิจารจิต55มันมีทั้งโลกีโลกุตปนกันอยู่ดูภาพจิตที่ระบายสีน้ำเงิน เราจะเห็นว่าถ้าดูโลกุตข้างล่างเนี่ย3แถวแถวละ8 8 3 24เพราะฉะนั้นเหลือโลกิยะเท่าไหร่55ตั้งลบ24ก็จะเหลือ31เราก็บอกว่าโลกิยะอวิตกะวิจารจิต31ทีนี้โลกิยะอวิตกะวิจารจิตเนี่ย วิรตีมันไม่ประกอบ36ก็เหลือแค่33ไม่มีโลภะนะ แล้วก็บอกว่าโลกิยะอวิตกะวิจารจิต31เจตสิก33ทีนี้มันมีวิจารเจตสิก อีก11ดวง เป็นองค์ธรรมอยู่ด้วย ใน11เนี่ยเราจะเห็นว่าวิจารมันอยู่ในโลกิยะทุติฌานทั้ง3แล้วก็อยู่ในโลกุตระทุติฌาน8เราต้องเอาเฉพาะที่เป็นโลกิยะเพราะเรากำลังพูดถึงทุกขสัจ เราก็เพิ่มว่าโลกิยะทุติยฌานจิต3แล้วก็ตามด้วยรูป28เป็นทุกขสัจ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกขสัจก็จะเป็นโลกิยะอวิตกะวิจารจิต31เจตสิก33โลกิยะวิจารเจตสิก3แล้วก็รูป28เป็นทุกขสัจ
อืม
ส่วนสมุทัยสัจไม่มี โลภะไม่ประกอบ มีนิพพานก็บอกนิพพานเป็นนิโรธสัจ ทีนี้มรรคสัจเราก็ต้องดูองค์มรรคที่อยู่ใน มรรคจิตที่ไม่เกิดพร้อมด้วยวิตกวิจารถ้าดูตามภาพนี้ก็คือตั้งแต่ตติยฌานถึงปัญจมฌาน ที่เป็นมรรคจิตนะ รวมแล้ว12ดวงเราเรียก12ดวงนี้ว่ามัคคะอวิตกกะอวิจารจิต12องค์มรรคในนี้ก็มีแค่7เท่านั้น เราก็บอกว่าองค์มรรค7เว้นสัมมาสังกัปปะ ที่ในมัคคะอวิตกกะอวิจารจิต12
อืม
เป็นมรรคสัจ รวมแล้วได้3สัจจะ อ้าวทีนี้ ลองบอกซิว่าสัจจะวิมุตติเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มรรคจิตตุบาทที่เหลือเท่าไหร่ผลจิตตุบาทเท่าไหร่แล้วมันมีอะไรอีกไหมที่เป็นสัจจะวิมุตติ ลองบอกมาก่อนว่ามรรคจิตตุบาทที่เหลือจะเท่าไหร่
อืม
ใครคำนวณเก่งๆคิดได้ช่วยตอบหน่อย
อืมอืม
เหลือ28นะเจ้าค่ะ
มัคคะอวิตกะอวิจารจิต12นับเป็น1เจตสิกตรงที่มากที่สุดตรงตติยฌานคือ34 รวมกันก็เป็น35
สี่
35หักองค์มรรคออกไป7ก็จะเหลือ28เป็นมรรคจิตตุบาทที่เหลือ28ทีนี้ผลอวิตกะวิจารจิต12ก็นับเป็น1เหมือนกันแล้วเจตสิกตรงตติยฌานก็มากที่สุดคือ34ก็รวมกันเป็น35ก็เป็นผลจิตตุบาท35มรรคจิตตุบาทที่เหลือ28ผลจิตตุบาท35แล้วยังมีอะไรอีกไหมที่เป็นสัจจวิมุตติ
มีวิจารเจตสิก8ในโลกุตระทุติยฌานเจ้าค่ะ
เพราะองค์ธรรมมันมีวิจารเจตสิก11อยู่ด้วยมันอยู่ในโลกี3อันนั้นเป็นทุกขสัจไปแล้วทีนี้ มันมีอีก8ที่อยู่ในโลกุตระทุติยฌานที่8เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเพิ่มและวิจารเจตสิก8ที่ในโลกุตระทุติยฌานที่8ไปด้วยว่าเป็นสัจจวิมุตติ นี่ก็จะเป็นตามนี้ ทุกคนก็ไปหัด จำแนกให้คล่องให้ชำนาญ มีใครสงสัยอะไรมีไหม ในสามบทเนี่ยนะองค์ธรรมที่อยู่ในสวิตกติกะเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะที่จะเอาบทใดบทหนึ่งมาถาม ที่มันเคยออกเขาคงไม่ได้ถามทีเดียวทั้งสามบท เอาบทใดบทหนึ่งมาถามไม่ปฐมบทก็ทุติยบทหรือไม่ก็ตติยบทแต่ที่บ่อยที่สุดก็จะเป็นปฐมบท แต่เราก็ควรจะหัดจำแนกให้ชำนาญ ทั้งสามบท เอาทีนี้ ในส่วนที่ ยกองค์ธรรมมาแล้วให้จำแนกโดยขันธ์ธาตุสัจจะเนี่ยบางส่วนอาตมาก็พูดไปแล้วแล้วก็วันนี้ก็พูดไปแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นตัวหลักๆนี่แหละ ที่เวลาจะออกจำแนกก็เอาตัวนี้มาถามแต่มันก็มีพวก เกล็ดเล็กๆน้อยๆเอามาถามบางทียกเอาองค์ธรรมบางส่วนเช่นจิตอย่างเดียวเจตสิกอย่างเดียวอย่างเงี้ยมาถาม แล้วก็บางทีก็เหตุหก ที่อยู่ในเหตุธรรมานั่นแหละ อย่างเรามาทวนเหตุธรรมาองค์ธรรมคือเหตุหกสักนิดหนึ่งสิ เหตุหกเนี่ยเมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วดูที่จำกันได้ไหม เหตุหกคือโลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะโมหะ ได้กี่ขันธ์ใครจำได้ตอบ เหตุหกได้กี่ขันธ์ ใครตอบได้ตอบเลย
ก็ได้สังขารขันธ์เจ้าค่ะ
เหตุหกได้สังขารขันธ์อย่างเดียว แล้วอายตนะได้กี่อายตนะ เหตุหกได้กี่อายตนะใครตอบได้ตอบ
ได้อายตนะเดียวค่ะ
อายตนะเดียวครับธรรมายตนะ
อายตนะเดียว ธรรมายตนะ
อายตนะเดียวคือธรรมายตนะแล้วธาตุได้กี่ธาตุ
ได้
ธาตุเดียว
ธรรมธาตุ
ธาตุเดียวธรรม
ธรรมธาตุค่ะ
ธาตุ
ธรรมชาติธาตุอย่างเดียว ทีนี้สัจจะ สัจจะได้กี่สัจจะ
สามสัจจะครับ
ได้สาม
สัจจะค่ะ
สามสัจจะขาดอะไรเป็นหนึ่งสัจจะ
นิโรธสัจจะ
ขาดที่โลทสัจจะ ลองบอกซิอะไรเป็นทุกขสัจ
เหตุห้าเว้นโลภะเจ้าค่ะ ที่ในโลกียะสเหตุกะจิต63เป็นทุกขสัจ
เหตุห้าเว้นโลภะที่ในโลกิยะสเหตุกจิต63เป็นทุกขสัจ แล้วก็โลภะที่เว้นเมื่อกี้ก็เป็นสมุทัยสัจ ทีนี้อะไรเป็นมรรคสัจบอกมาสิอะไรเป็นมรรคสัจ
สัมมาทิฏฐิมรรคคืออโมหะเหตุ ที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ
ถูกต้อง เพราะว่าในบรรดาเหตุหกมันมีอโมหะซึ่งเป็นตัวปัญญามันจะเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าประกอบกับมรรคจิต แล้วก็บอกว่าสัมมาทิฏฐิมรรคคืออโมหะเหตุ หรือปัญญาเจตสิก ที่ใน มรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ รวมแล้วก็ได้สามสัจจะทีนี้ก็ยังมีสัจจะวิมุตติ เพราะว่า เหตุทั้งหกเนี่ยมันประกอบอยู่ในโลกุตระอยู่สามเหตุคืออโลภะอโทสะอโมหะ ทีนี้อาตมาอยากจะทราบว่า สัจจะวิมุตติเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันอยู่ในพวกสามเหตุที่พูดนี่แหละ อะไรเป็นสัจจวิมุตติ
อโลภะอโทสะเป็นมรรค เป็นในมรรคจิตสี่ แล้วก็อโลภะอโทสะอโมหะ ในผลจิตสี่เป็นสัจจวิมุตติค่ะ
อโลภะอโทสะที่ในมรรคจิตสี่และอโลภะอโทสะโมหะที่ในผลจิตสี่ เป็นสัจจวิมุตติ โยมไป ให้คล่องเนี่ยนะพวกเนี้ย เวลาจำแนกขันธ์ธาตุสัจจะเนี่ย พวกเนี้ยก็ถามวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ บางทีก็ถามส่วนย่อยจิต89หรือเจตสิก52อาตมาว่าโยมน่าจะได้นะ บางทีถามจิต89อย่างเดียวจำแนกโดยขันธ์ธาตุสัจจะเท่าไหร่เจตสิก52อย่างเดียว บางทีองค์ธรรมก็รูป28นิพพานมาถามอาตมาจะลองถามรูป28กับนิพพานเนี่ย รูป28กับนิพพานเมื่อจำแนกโดยสัจจะได้กี่สัจจะอันนี้ง่ายมากเลย
สัจจะเดียวเจ้าค่ะเอ้ยไม่ใช่ นึกว่าขันธ์
รูป28กับนิพพานเมื่อจำแนกโดยสัจจะได้กี่
ก็ได้สองสัจจะ
รูป28ก็เป็น
เป็นทุกขสัจ
ทุก นิพพานก็เป็น
นิโรธสัจเจ้าค่ะ
นิโรธสัจได้สองสัจจะเพราะฉะนั้นเรื่องจำแนกเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยอาตมาว่าทุกคนน่าจะทำได้นะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันจะต้องมีอยู่สองข้อ ที่ออกมาให้จำแนก เป็นอย่างน้อยนะในส่วนของติกะมติกาเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่ง แล้วก็ในอภิธรรมมัทุกกนิกาก็อาจจะมีข้อหนึ่งเรื่องของการจำแนก อาตมาก็เลยยกเอาตัวอย่างที่มักจะจำแนกบ่อยๆมาให้พวกเราลองตอบมาแล้วก็ลองทบทวนกันดู มีใครสงสัยอะไรมีวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละ การบ้านทำไปเรื่อยๆเนี่ยจะมาให้เนี่ยอาตมาก็ คัดเอาที่เคยออกข้อสอบบ่อยๆนั่นแหละ มีใครสงสัยอะไรมีไหม
ก็ต้องเอาเวลาไปทบทวนนะเจ้าค่ะ มันเข้าใจแล้วล่ะแต่ว่ามันยังแบบไม่
ต้องขยันหน่อยต้องขยัน
ชัดเจนเจ้า
หน่อย ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรเดี๋ยวอาตมาก็หยุดแค่นี้พอดีมีธุระจะต้องไปทำต่อสักนิดหนึ่ง วันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะแล้วพรุ่งนี้ค่อย
เจ้า
ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรมขออำนาจแห่งบุญกุศลเหล่านี้จงอำนวยผลให้ทุกท่าน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบที่ควรขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จทุกประการและจงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย เกิดสติปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกๆท่าน เทอญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
เจ้าค่ะ
กราบนมัสการค่ะอนุโมทนา
สาธุ